มันบกเฮาอีแล้วบ่ ไม่ขนาดเลยเลย ปีนคืนนี้แล้วบ่ ไปปัดจัดมึงไหวเลย คือล่ะ เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามเช้ามื้อนี้ก็ ยามเช้ามื้อนี้ก็สิได้เข้าป่าอีกทุกคนเลยกับบ่วาด เพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮาก็มาแล้วก็พาเดือมาเครื่องของเพลือก็ยังอยู่ที่พุ่นหมดทุกคนเลย อืม ไป ไปนี่ก็ถือว่า ทางก็ถือว่าลำบากเติบ ไปไปติดตามไปเบิ่งดีทุกคนเลยว่าสิมานี่บ่งวดนี้นะ ไปก็วาดสองคนบ่ปันแน่มื้อนี้บ่ปันเป็น ไปน้ำหลัง มื้อนี้นะ ขี่รถจักรไปซ้อนเดียวคือเก่าเสาเมื่อคืนนี้เอาซ้อนเดียวมาทุกคนเลย ไปทางเลิศบ้านสมปอง
สบายดี ไปให้ก่อน
โอ้มาแล้วอยู่หายกันเนาะ
เออประมาณไปดิมัน้
โอ
มันตะปาปล่อยอะไร
มันแต่ปลาป้อยเออเอาแล้วได้
ปล่อยอยู่หนองกันดิ
เอาแล้วได้ปลาป้อย อ่ะเดินทางต่อเข้ากับบัดนี้ เอาได้เดินทางฮอดทุกคนเลย นี่ก็ถือว่า สวายแล้วออกสิบโมง ไปซ้อนเดียวคือเก้า นั่นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบ่ปันเพชรไปมันหลัง เอาไปก่อนก็บ่วาด มื้อนี้แดดคักเลยทุกคนเลย อ่าเพราะวาดเพิ่นได้สีหมูป่าทุกคนเลยเฮาเฮอพอลามเป็น เป็นแพงพอลามได้บ่วาดได้ ลูลามมาขอเงินเด้อ เฮอได้ห้าแสน <laughs> อายก่อยทุกคนเลยไอ้มัน ขนาดนะ ไอ้มันคนอยู่บ้านเวียงใหญ่พุ่นพี่น้องแม่ อืมเป็นพอลามบวาด ไปเราสิได้เดินทางต่อเมื่อนี้หลายคนนะเขาอิตาดอนกะว่าสิขึ้น จักกระเพอผ่านไม้เนี่ยบ่บ่าวช้างทองก็ไปนำ อิตาดอนบ่ไปนี่ยังชนบ่าวช้างทองแล้วบ่าวบุญชูเขาไปแล้วก็ไปเขาไปแล้วก็เฮาสิได้ไปสองคนกับวาดคือเก่าทุกคนเลย
ซอยใช่ได้เถอะหน้าบอลเดียวนั่นแล้วแล้ว
ปาทางทุกคนเลย พี่ตมโย ใครแน่แต่มีแดดแน่มื้อนี้ เมื่อวานนี้เราไปแล้วฝนตกกอยไปมันทาง แข้งฝนจนฮอดด่านพระจันทร์ แต่มันมีตกแห้งไปเลยวานนี่นะ เอา ตอนนี้ก็ยะเลยเติบที่ตมกำลังเหนียวเลยทุกคนเลย ให้แน่แต่แดดแล้วมันนี้นะ พาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกำลังแดด ตอนดึกเทงเลย มึง
ทางเตอร์นั้น
เออ ฮอดบ้านบ่าวจังทองบ่าวบุญสู้ไปสู้กับเจ้านี่ทุกคนกับเจ้าไปแล้วเราจะได้ไปกับบ่วัด เข้ามานี่สู้บ่าวจังทองทุกคนเลยเพิ่นอยู่หน้านี่ สิได้เอาไปพร้อมเดียวเลยบัดนี้ จะน้อยบ่ปันมามหลัง
ยังกับบ่
ลอยแลหยางเจอ ทางกันขนาดเลย ฮึบฮึบฮึบ
บ่ไม่ได้ตัดโพสเจอเนาะ
อ่าไปเลย
ตัดโพสเจอกันแน่เนาะ
ตอนนี้ก็หญ้าทาง อ่า
เจ็ด
อ้าวไปเลยฆ่าแต่พี่มาดิ โดดนี่ยังสั้นอยู่ทุกคนเลย ขึ้นเลย เหยียบบิดปุด ยังผ่านสั่งเอา ลุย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  <laughs> อ่ะไปต่อมานี่ อยู่คุยนี่ป้าตัวถือว่าหยะเลย ทางดอนนี่ถือว่าหยะเลยทุกคนเลย พอช้อนเดียวมาบ่เลยหยะละลง แบบนั้นนะ ถือว่ามันก็ไวแย่
ดีใจก็เอาไม้เชิดแบบนี้เนาะ
ถ้าไปจุดท้องก่อนบ่
เอาคน
ถ้าไปจุดท้องก่อน เราเอาหกโคมว่ะ เห็นเลย สบายบ่ โอ้ทางแบบขนาดเลย บ่จังทองตีรถร้อนๆทุกคนเลยตีนนี่มันตีนน้ำนะมันจะไปหยะในจะน้อย ทางนี่กำลังเหนียวกำลังมืนนะ พอแล้วก็แดดอีกประมาณเจ็ดมือนี่ ไปรถประทาผู้
มาแล้วบ่
มาแล้ว โอ้เรามาจากผีได้เราสลาดได้จากทองได้ เอาไป ลุยต่อ ใส่โคไม้ลำเดียวเอา ตัวนี้เราตกเมื่อคืนนี่ทุกคนเลย เยียบวิดพุด เฮ็ดมาเปล่าจุกทอง มาลุยมา จูงบ่ แล้ว <laughs>
เยอะยังมันตก
ประหยัดน้ำมันเนาะเอา เอา ประจำแก้มพอนะ นี่ คักเลย เรื่องพี่ได้ดอนนี่ลึกดอนนี่โอ้ยบอลลึกโลดฐานอยู่มัด
น้ำ โอ้น้ำน้ำวายโลก มีแต่บาดแผล
มันบกเฮาอีแล้วบ่
อ๋ออันจำมัน
อ้าวฮอดตะเวนอยู่ทุกคนนะมื้อนี้กะ ประมาณบ่ายสองโมงไปจัก ซ้ำมื้อวานนี่
อืมพอดีจำเลยนะ
เออ ซ้ำนี้พอดีแล้ว
น้อยก็ออกหาร่อนแรกเลยแล้วนะ
มาหาลั่นแรง
เคยเคยง้ออะไรหมูเลยจำเลยนะ
เออมันอ้อแล้วอ้อทัดแปน นี่ <laughs> อ่าพอบอนอยู่บอนเช่าทุกคนเลยบอนมานบอนมานบ่จังทองเอ้ย
หมดมาแล้วมัน
เออ ป้าบุงไปได้ไว้เลยคืนนี้นะ
อ่าเจ้านะพักไม่อีพินนี่
เออ เอามาย้ายบอนทุกคนเลยเพราะว่าโดนที่มุงงามหลาย แล้วก็ไก่น้ำเนี่ย
ใจน้ำกระตุกน้ำกระตุกนี่
อืมไก่น้ำก็ตุ้งน้ำก็มี
ได้น้ำชางไม่แหงละ
ช่างเลย
ชางอะไร
แห้งแล้วสร้างอันเฮาตากอยู่เข้มด่านนี่เชอะ เอาถือพยกพยางไปอยู่พูดเลยบัดนี้พูดละ โอ้ ย้ายบอนทุกคนเลย มาบอนบอนนี้แหละเฮามานไปแล้วนี่นะหมูน้อยนะ มาอยู่นี่มันคือน้ำเนี่ยอยู่นี่น้ำกะ
ย่าไม่ได้ลง ลงบนนะครับ เอาไปพ้นไม้นะกันฮะ
เออมีหางนะอ่ะหากลางพยุกพยางก่อน มาปั่นไปท่านมาอยู่เขนโบเพนละหันว่าย้ายบอนมาอยู่นี่ป่ะ เอามาเฮ็ดหางก็ทุกคนเลย หางปลาอัน โทยบุง แล้วก็มาขึ้นมาเกือเฮาเฮ็ดหางนี่แล้วก็ยาดังไผ่หลุมนี่ เอาทุกคนเลยมาฮอนแล้วก็ถือว่าไปเลาะเบิ่งอัน หมูที่เมื่อวานยิง
พอลมแห้งเนาะ
เมื่อวานนี่ทะลุไปแล้วก็บักเธอมันถือโตนั่นนี่นะวานว่าไปนำเบิ่งครับมีนะแล้วก็ ที่ได้ ไปสู่ไปมันเลยนะ ไปลำเดียวสี่คนแล้วยังแยก ทาง ป้ามันนี่ลมแห้งแล้วบนนี้ละพูนก็ตัวลูกชายลมหนาวทุกคนเลยแมลงขึ้นมาหนาวขนาดอะไรตามเบิ่งนี่
อันนี้กับคุณกับที่ครับ
ไม่ขนาดเลยเลย
โอ้โหที่จะคิดมากเลย
ปีนคืนนี้แล้วบ่
ไปขึ้นมาไปที่ว่า
ไปไปนำเบิ่งบนมาวาดจัดนะ เออมันสอดถือสองบุทุกคนเลย ไปเราเบิ่งมีเห็นแล้วก็ไปปิดตาแล้วก็
ข้างเป็นหัวแม่ใจละ
ฮะ อยากไปใช่แล้ว
โกมาเลยนะ
เออ
นี่ ไม่มีได้มาโทรมาเลย ที่กับหมูที่แท้ถูกในนี้นะ
ยิงเชื่อหมูนะ
นี่นะหมูอยู่นะ
หมูตัวมันตายนะอยู่นี่ป่ะ
เออตัวมันตายนะอยู่นี่
ตัวนั้นอยู่ใช่
ตัวนั้นเด้ นี่ก็ว่างนี่โลแน่จะเชิงเดียวแล้วนะ
ตัวนี้ตัวนี้ห้อยมันเนาะ โอเค มันแล่นไปทางเลิน มันแล่นไปทางเลิน
แล้ว
มานำตัวนี้นะ นำเบิ่งตัวอัน
มากระโดดนี่แหละ
ว่ามันสอดถือนี่นะ
นี่หมูอยู่นี่นี่ หมูตัวนั้นอยู่นี่นี่นี่แหละ มาเอาเป่าดิเลย
นี่ใจถือปวดเลยหอยหอยอาถือว่าเจ็บตัวนี้ก็ แลนไปพุ่นเลย คูณตัววาดจัดเมื่อวานนี่แหละนี่ เออก็เลยมาดูตอนนี้นะ ว่ามัน เชื่อไปเชื่อหอยมันนะ
นี่เด้นะ
มันไม่ได้ห้องว่าตรงว่าช็อต
ตอนนี้ก็ขำเลยตัวอะไรห้อยหมูลายกันนะดูหมดเนาะ นี่ ไม่ไหม้นึง เอาสิแยกย้ายเดี๋ยวไปบ้านี่เลาะลงพุ่นเลย ดงนี่แหละหมูนะ ลมก็จะงัดเลยทุกคนเลย อย่ามีลมแล้วคำมาละ เอาไปตามทางควายทุกคนเลย ตอนนี้ก็เป็น ตกดินเลยทุกคนเลย เอาที่ได้หยางตามทางนี่ เลาะบังหมูกินมักบกนะกกนี่ มึงใหญ่เลย กลับมาฮอดบอลแล้วทุกคนเลย ยังเบาปั่นกับ เบาวาดทันมาเบาช่างทองเพิ่นมาเลย ทันหนึ่งเขาอยู่จะน้อยหาหนึ่งเขา หากนมาฮอดบ่เบาช่างทอง ทีมงานนังมาครบละมานเพื่อวาด
มานพี่เด้อ
พอบ่หมู่นะ
พอและความพระนั่นล่ะไปบ่แรง
พ่อห้อยบ่
ปล่อยพระพุ่นนะ
เออ
ไปก็บ่จังทองค่อยไปพี่โกปั่น
ไปทางเลย
ไปแล้วพี่
ไปแล้ว
ไปทางเลยจ้ะ ได้เพิ่นกินแรงนะบ่จังทอง
โอ้ยก้อยผ่านก้อยผ่าน
ว้า
ไปพลาด
แจ่มคิดดิบ
มื้อนี้จุกชัยจำแจวทุกคนเลย หาปั่นทุนแล้วก็ยาพอได้ไปหาการนะมื้อนี้นะ
น้ำเกินน้ำยังมานะ
โย่มาตะพานใหญ่อยู่นั่นน่ะ
เห็นบ่พอสากิน
อ๋อ
ห้องกระแตกระโบยิ่ง
คูจิร้อยแล้วจำแจววันนี้ไปหากินกับพี่มานทุกคนเลยทีมงานกัน
โอ้ยไปแล้ว
เอ้ย
ทบวาดเพละพอ
นี่เป็นระยะบ่อนนี่บ่
บูนกินด้วย
เอากี่ข้าวกินเพยาแล้วไปการหมอปานเฮามานี่
อันนี้คือหมูจี้เฉียว
เฮ้ย
ไปทางเลย
ยิ่งกระแตไม่ก็ได้ไปเขาก็บอก
เดี๋ยวจัก
ไปไกลไปเลยไปคือ
แล้วแต่เจ้าพาไป
ครับ
คือว่าแล้วใส่ยิ่งน้อยๆผัดมันผัดนั้น
เอา
รอได้แหละ ตามด่านนี่
เอาเอามา
กับก้อยฟานตามแจวนี่
ปันทุน
มาเมื่อแรกบ่ยังหมอหมานเลยอยู่
ยังสิมานไปเซอร์
พาปลาข้าวเบิกบ่อื่นอีก มาสิหมานหรือบ่หมานกะ
นะมือคา มีดอกไผ่
กินจีล้อหล่นมากันเนาะบ้า
มึกมาเลย
ข้าวแดงยังมันอยู่ เอากินข้าวกินน้ำยาพักผ่อนกินน้อยก็สิได้ไปก้านทุกคนเลยโอ้ยมื้อนี้ลืมดอกไผ่บินหุงคักไปเลย พักผ่อนกินน้อยก่อน เย็ดอกเย็ดแนวแล้วก็สิไปออกไปหาการหาเยิงมื้อนี้ พอได้ลุ้นบุมื้อเธอได้พอนกพอหนู ทีมงานเขาก็สี่คนปั่นไปหมดสอง ไปหาการหาเยิงก็ทุกคนเลย มื้อนี้เฮาไปกับบ่ปั่นบ่วาดไปกับเบาสังทอง ผู้แลไปหาการบางเธอมันมานบุ โปอากาศก็เย็นจ้อยจอย โอ้พอเหม็นทุกคนเลยนี่ ได้ยินแต่เสียงมันอุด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  ว้าไปจะพันหกเลยนะ มาตั้งมาไกลยังไม่พอไปอยู่ทุกคนเลย นกคอนกแค่เพื่อเห็น พันมาช่วยหนูวาย หนูวายลายขนาดลบ วายทุกคนเลย ปันจัดหนูวายเลย
อย่างนี้กระบอกหน่อยเรา เนี่ยก็เป็นกระบอกเลย โอ้ไปแล้วสิถึงเลย
ถึงละ
หอมที่หอมครับเนี่ย
เอามาหอดบนอยู่บนเสาละได้ไปเถอะวัด อืม
ได้
ได้ไปเลยประปันเฮา
แต้ม
ได้สองผู้ได้เนาะ
ที่เดิม
หนูวาย อ่ะมาบนอยู่บนเสาแล้วก็ขับวาดมาก่อนนะทุกคนเลยกับเบาจังทอง มีได้เพื่อจิกโตบ่
ไม่ได้เลย
อืมเอาได้สองแต้มหนูวาย เอาขอพักผ่อนก่อนทุกคนเลยขออยู่ขอนอนก่อนมื้อเช้าว่าได้ไหม